โอเคสวัสดีนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผม นะ มาครับ Skywar เล่น Skywar ไม่เคยชนะเลยไอ้เคยชนะเลย ไอ้
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
ให้เอ้ย อย่าพึ่งนะเพื่อน อย่าพึ่งนะไมเฟียน เอากดผิด เอา วันนี้แหละครับคนไม่ได้เล่นนานนะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
เอานี้มาไว้ตรง นี้ ใส่เกลือไป เก็บของ ไม่มีอะไรจำเป็นครับผม ไม่มีแล้วก็กลับสิครับ รออะไรเล่าปัดโถ ปึ๊บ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  โดดไม่ถึงหรอก เชื่อผม โอ้ไม่กล้าโดดเนี่ย มันย้านเป็นสีย้านๆนะครับ ไม่โดน โอ้เกินไปเกินไปน้องๆเกินไปนะครับ ปัดเจ้า คืออะไรเนี่ย คืออะไรหรือ ข้าไม่รู้จักนะ เอาเก็บของมาได้เอา มันยังหัน โอ้เกินไปนะ โอ้ดูดิครับดูดิครับ โอ้เกินไป โอ้เกินอ๋อ คือว่าเป็น challenge กันนะ ใช่ไหม โอ้โหมอเช ปัดเท้า น่าจะเป็น challenge โง่ๆ challenge หนึ่งอะนะ เอาบักเปิก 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 สวัสดีเพื่อน ฮ่าฮ่า จะมาซ่ากับข้ามันไม่ได้ มันซ่ากับข้าไม่ได้ เพราะข้าจะตกตายแบบนี้ไงเห็นไหม ปัดเฮ้ย ไม่ได้สักคิวเลยนะ ว้าว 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 จะปึ๊บ ดูแท้ดูของผมเสีย รอบนี้เรา challenge ออกหรือยังเนี่ย ไม่รู้แฮะ และแล้วก็มีคนมาอาบน้ำนะครับผมนะ ห้องกูก็ใกล้ห้องน้ำเหลือเกิน ฮันเน่ฮันเน่ จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้าวางบล็อกบ่ได้ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ หมอนี่บ่ธรรมดาเว้ย เออปะเจ็บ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  อาจจะปะจะกลัวเลย กลัวแล้วโอเคนะครับผม ว่าคลิปนี้แม่งไม่น่าจะชนะแล้วนะ โอเค ขอให้วันนี้มีคลิปลงผมก็ดีใจแล้วโอเคไปแล้วนะครับบาย